สวัสดีครับ ผมหมอต้น สัตวแพทย์ประจำเว็บไซต์ ด็อกไอไลค์ดอทคอม พบกับผมและเว็บมาสเตอร์เหมียวในรายการ Dog Close Up Zoom Zoom เป็นประจำทุกวันพุธที่ สี่ ของทุกเดือนนะครับ โดยเราจะมาซูมกันในประเด็นที่หลายคนสงสัย เพื่อที่เราจะได้ดูแลสุขภาพน้องหมาได้อย่างถูกต้องครับ เพราะก็มีหลายกรณีเกี่ยวกับปัญหาจากการที่สุนัขกินกระดูกเข้าไป ถูกแชร์ให้เห็นในโลกโซเชียลกันอยู่เป็นประจำ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการกินกระดูกของสุนัขกันบ้าง
ก็กินได้ครับ คงเหมือนกับหมาอยากกินข้าวมั้ง
ได้มั้ง ถ้าเป็นกระดูกอ่อน
มันไม่น่ากินนะ มันน่าจะแบบชอบที่ใช้ฟันกัดอะไรสักอย่างมากกว่า
ให้กินบ้างค่ะ แต่เป็นพวกกระดูกอ่อนน่ะค่ะ ถ้ากระดูกแข็งเนี่ยจะไม่ให้กินเลย
คือที่บ้านเนี่ยเอ่อคนกินเสร็จแล้วก็จะเหลือแต่พวกเศษพวกกระดูก ก็ก็ส่วนนี้ก็จะให้น้องหมาไป ก็เหมือนกับหมาที่บ้านก็สืบทอดกันเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ไม่ได้ให้ กินเข้าไปแล้วมันก็เกี่ยวกับกระเพาะอะ เดี๋ยวกระเพาะมันจะทะลุ เราเคยให้มันกินแล้วมันก็ชอบ แต่พอตอนหลังแล้วเลือดมันก็ออก
แน่นอนครับว่าน้องหมาทุกตัวชอบกินกระดูก แต่ทำไมคุณหมอถึงมักจะเตือนเจ้าของทุกคนว่าไม่ควรให้สุนัขกินกระดูก นั่นก็เป็นเพราะว่ากระดูกเป็นอาหารที่สามารถทำอันตรายให้กับสุนัขได้ จากเคสที่เคยพบนะครับ ก็จะมีตั้งแต่กระดูกสามารถไปทิ่มแทงทางเดินอาหารได้ โดยเวลาที่สุนัขมีการกัดเคี้ยวหรือแทะกระดูกเนี่ย มันจะมีเศษเล็กๆนะครับ เศษเล็กเนี้ยเวลาผ่านไปทางเดินอาหารแล้วเนี่ย มันสามารถเข้าไปทำอันตรายให้กับทางเดินอาหารได้ ไม่ว่าจะเป็นหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร หรือแม้แต่ลำไส้นะครับ ถ้ามีการทิ่มแทงจนทะลุเนี่ย ก็อาจจะมีการติดเชื้อเข้าสู่ช่องท้องได้นะครับ ก็ทำให้น้องหมาอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วกระดูกยังสามารถเข้าไปอุดตันทางเดินอาหารได้ สุนัขบางตัวกินเร็วกลัวใครมาแย่งนะครับ เวลากินเข้าไปเนี่ยกระดูกชิ้นใหญ่ก็อาจจะเข้าไปติดคอไปขวางทางเดินอาหารนะครับ เป็นอันตรายกับสุนัขนะครับ สุนัขบางตัวมีปัญหาในการย่อยหรือกินกระดูกไม่เป็น เช่นพวกลูกสุนัขเงี้ย เวลากินกระดูกเข้าไปนะครับจำนวนมากอาจไปเกิดการอุดตัน พวกนี้จะมีการปวดเบ่งนะครับ ปวดท้องนะครับ และมีปัญหาในการขับถ่าย ซึ่งเป็นอันตรายกับสุนัขเช่นกัน แต่บางคนก็บอกว่าการกินกระดูกช่วยในการขัดฟันของสุนัขได้ แต่อีกมุมหนึ่งกระดูกก็สามารถทำอันตรายให้กับฟันของสุนัขได้เช่นกันนะครับ โดยกระดูกเนี่ยสามารถเข้าไปทำอันตรายกับชั้นเคลือบฟันของสุนัขทำให้เกิดการสึกกร่อนได้ง่ายนะครับ กระดูกเนี่ยยังทำให้ฟันเกิดการแตกหักหรือบิ่นได้ ถ้าเกิดการแตกลึกถึงชั้นโพรงประสาทเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดการติดเชื้อตามมาได้นะครับ เรายังมีวิธีการดูแลสุขภาพช่องปากของสุนัขที่ดีกว่านี้นะครับ ไว้วันหลังผมจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็มีบางคนแนะนำว่าให้กินกระดูกสดปลอดภัยกว่ากินกระดูกต้ม ให้กินกระดูกไก่ไม่ปลอดภัยเลย กินกระดูกหมูชิ้นใหญ่ๆปลอดภัยกว่า ที่บ้านให้กินมานานไม่เห็นเป็นอะไรเลย ดูปากหมอนะครับ ไม่จริงเลยนะครับ เพราะจากประสบการณ์แล้วไม่ว่ากระดูกอะไรก็สามารถทำอันตรายให้กับน้องหมาของเราได้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเกิดขึ้นกับหมาของเราเมื่อไหร่ ใช่ว่าหมาของเราจะโชคดีเสมอไปนะครับที่บอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยก็เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอเท่านั้นเอง ก็ในเมื่อยังมีอาหารอีกตั้งมากมายที่น้องหมาก็ชอบและปลอดภัย แล้วทำไมเราไม่เลือกให้น้องหมากินล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สุนัขของเราอยู่กันไปนานๆ หยุดยื่นความตายให้น้องหมา อย่าให้น้องหมากินกระดูก เพราะสุนัขไม่สามารถดูแลตัวเองได้ จึงเป็นหน้าที่ของผู้เลี้ยงที่จะต้องเป็นผู้ดูแล ดังนั้นถ้าสุนัขป่วยอย่าเพิ่งโทษสุนัข ให้หันกลับมาซูมดูพฤติกรรมการเลี้ยงของตัวเราเองดูก่อนว่าคุณดูแลสุนัขของคุณดีแล้วหรือยัง แล้วกลับมาพบกับรายการ Dog Close Up Zoom Zoom ได้ใหม่ เป็นประจำทุกวันพุธที่สี่ของทุกเดือน เพื่อนๆสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ YouTube Dogilike Channel Facebook Fanpage Dogilike และเว็บไซต์ ด็อกไอไลค์ ดอท คอม สวัสดีครับ